ตามพ่อค้าที่ผ่านมาบอก มีม้าศึกกำลังลากรถม้าคันหนึ่งไปทางป่าทางเหนือ คิดจะผ่านป่านั่นไปจักรวรรดิกันเหรอ ยุ่งยากซะจริง ป่าทางตอนเหนือเป็นพื้นที่ล่าของนักผจญภัยเมืองเรา เรามีคนคุ้นเคยกับเส้นทางอยู่มาก ต้องไล่ตามองค์หญิงทันแน่ครับ ผมคาดหวังกับคุณไว้เยอะเลยนะครับ นี่ก็เพื่อความสัมพันธ์อันดีงามของประเทศพวกเรา ส่วนลึกของป่าทางตอนเหนือมีเส้นทางไปยังจักรวรรดิลูเนตอยู่เส้นหนึ่ง น้อยคนนักที่จะผ่านทางนี้เพราะมักจะมี monster level สูงปรากฏตัวในพื้นที่อยู่บ่อยครั้ง ตอนที่ 16 หลบหนี เฮ้ย เดินจนเหนื่อยแล้วว่า ทนเอาหน่อยนะ ใช้รถม้าจะทำให้ช้าลงเปล่าๆ ขี่หลังหน่อยสิ งั้นก็นั่งอยู่ตรงนั้นไปเถอะ เย็นชาจังอ่ะ นี่หล่อนกี่ขวบแล้วเนี่ย ท่านนาทาเลียคะ เรามีภารกิจต้องทำ รีบไปกันเถอะค่ะ ชาโตขึ้นมากเลยนั่นเนี่ย ในที่สุดเลือดของเจ้าก็ตื่นขึ้นมาสักที ค่ะ ถึงในปราสาทจะเรียกกันว่าเจ้าหญิงไม่เอาไหนก็เถอะ เอ๋ ชา เธอเนี่ยนะ หืม มีอะไรเหรอโคคุโย นักผจญภัย พวกคนที่ประมาทเรื่องพลังของตัวเองหรือเปล่านะคะ โลกนี้เต็มไปด้วยความตาย ถึงแม้เราจะเคยช่วงชิงชีวิตคน แต่มันก็คือทางที่ต้องเลือก ขอบใจโคคุโย เร็วกว่าที่คิดไว้อีกแฮะ เจอตัวเสียที ช่วยอยู่เฉยๆจะได้หรือเปล่า องค์หญิงชาลอต อายุปูนนี้แล้วไม่อายมั่งหรือไงนะเจ้านั่น ก็เรื่องไว้ไม่น้อยเลย พระองค์เนี่ยเหมือนในรูปที่วาดในราชวังไม่มีผิดก็หม่อมอยากพบกับพระองค์นะพะยะค่ะองค์หญิง ฉันไม่อยากพบใครที่มาจากอาณาจักรเจเนเรตทั้งนั้นค่ะ ให้ตายสิโหดร้ายจังนะครับ อุตส่าห์ดันด้นมาถึงนี่แล้วเชียว เพื่อเด็กเหม็นสาบฉี่สาบเยี่ยวอย่างพระองค์ ถึงแต่ยอมถ่อมาบ้านนอกแบบนี้แท้ๆ ยอมจำนนมาซะดีๆเถอะ เจ้าคนไร้มารยาท ชักจะยุ่งยากแล้วสิ มาหลบหลังฉันนี่มา เดี๋ยวก่อน ในนั้น มีนักผจญภัยเฟนดิอยู่ แล้วจะเอาไงล่ะ ปล่อยให้ฉันจัดการเองจะได้หรือเปล่า คุณคือคนที่ชื่อโทยาสินะ ก็แค่เด็กไม่ใช่หรือไง หือ ยายเอลนั่นเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ ช่างเถอะ รีบไปจับตัวองค์หญิงมาแล้วเข้า อย่ามัวแต่โอ้เออยู่สิ ไปช่วยท่านทูตซะ ยังไงคู่ต่อสู้ก็มีแค่นักผจญภัยแรงบีคนเดียวเองนะ เคยได้ยินข่าวลือเรื่องเจ้าโทยานี่มาอยู่นะ นั่นสินะ แต่ถ้าต้องเจอคนเยอะขนาดนี้มันก็ ไม่มีทางแพ้อยู่แล้วฆ่าทุกคนให้หมดยกเว้นองค์หญิง ฉันไม่อยากให้พวกนายเข้ามาเลย แต่ ยังแข็งแกร่งเหมือนเคยเลยนะคะ ค่ะ ดาบนั้นต้องไม่ใช่ดาบ warrior ธรรมดาแน่ๆ เฮ้อ ฝันนักผจญภัยไม่ลงงั้นเหรอใจอ่อนนายยังใจอ่อนเกินไปโทยะ ว่าแล้วเชียวฉันน่าจะเป็นคน ปล่อยนะโคคุโย ขอบใจนะโคคุโย อะไรกันเจ้าเด็กนั่นกำลังจัดการกับกำลังชั้นยอดของเรานึกว่าจะเป็นแค่เรื่องไร้สาระแต่นี่มัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าไม่ดีเลยนะหนีกันดีกว่ามั้ง ไม่อนุญาตให้หนีหรอกนะรู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรกับเมืองเฟนดิ ท่านทูตช่วยเข้าใจด้วยเถอะครับเราทำทุกอย่างเต็มที่แล้ว คุณไซแนนสั่งให้พวกนักผจญภัยไปสู้กับเขาซะ ผมจะไม่ยอมกลับไปมือเปล่าแน่ นี่คือคำสั่งของ guild master ฆ่าเขาซะ ดูเหมือนจะไม่มีทางเลือกแล้วสินะ เอ้ยให้ตายสิ ว่าจะดูอยู่ข้างหลังเงียบๆแล้วเชียว คุณลูมิน่า ถ้าฉันไม่เคลื่อนไหวคงไม่มีใครสู้กับนายแน่ ผม คุณเอแบรนด์เขาเสียใจใหญ่ที่ปิดเรื่องความสามารถของนายกับทุกคนถ้าพวกเขารู้ต่อให้มีรางวัลก้อนโตก็คงจะไม่คิดจะไล่ตามนายมาหรอกนะ แต่นี่คงเป็นโชคชะตาสินะต้องขอบคุณนายที่ทำให้ดาบเล่มนี้มีความหมายกับฉัน ฉันพยายามรักษาดาบเล่มนี้ไว้เวลาที่ต้องต่อสู้กับใครที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิตนะคุณลูมิน่า เข้าใจแล้วครับ รอเดี๋ยวสิครับทำไมเราถึงต้องต่อสู้กับเขาด้วยล่ะ ได้ พวกเราอยากจะไล่ตามนายถ้าไปยืนอยู่ข้างนายได้ก็จะเรียกว่าพวกพ้องกันได้เพราะงั้นพวกเราถึงได้พยายาม ฉันดีใจมากนะที่นายคิดกับฉันแบบนั้น ถ้างั้น แต่ฉันเป็นนักผจญภัยเพราะงั้นฉันจะเดินไปตามเส้นทางที่ฉันเลือกเอง นี่เจ๊ใดมันใช่เวลามาสารภาพรักกันเหรอคะไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อยอย่าพูดแบบนั้นสิครับ อีกอย่าง การสารภาพแบบนี้มันเป็นสิทธิพิเศษหนึ่งเดียวของฉัน มาแล้ว เร็วมาก ยุ่งยากจริงแฮะนี่น่ะเหรอ skill โจมตีของลูมิน่าไม่สนเรื่องความต่างของเลเวลอาศัยแค่กระหน่ำโจมตีเข้ามาต้นไม้ห้อมล้อมแบบนี้ดาบใหญ่เสียเปรียบค่ะและคนคนนั้นก็เหมือนคุ้นชินกับการต่อสู้ด้วย นี่น่ะเหรอการตัดสินใจของลูมิน่าแย่แล้วสินี่มัน สนุกแฮะถ้าแกว่งดาบได้ก็ยังมีโอกาสชนะ หมอนั่นลดการป้องกันลงแล้วจะบุกแล้วนะ เสร็จกัน ทำไมไม่ยิงเวทนั่นมาล่ะ ก็แค่อยากให้คุณเว้นระยะห่างเพื่อจะเปลี่ยนอาวุธนะ ผมไม่ได้ดูถูกคุณหรอกนะแต่ถ้าสู้กับคุณลูมิน่าด้วยอาวุธเริ่มต้นมันเสียมารยาทนะผมจะขอสู้กับคุณด้วยอาวุธที่ดีที่สุดที่ใช้ได้ตอนนี้ งั้นก็หมายความว่า นายจะยอมรับทุกอย่างของฉันสินะ ถ้างั้น นั่นมันอะไรนะสิ่งนั้นแม้แต่สมบัติแห่งชาติก็ยัง ดาบใหญ่ทำมาจากอดาแมนไทเพชฌฆาตมังกร ในเกมเจ้านี่เป็นอาวุธที่ใช้ได้ตอนเลเวล 300 เป็นไปตามชื่อ มันมีพลังที่ทำลายได้แม้กระทั่งเกล็ดมังกร เอฟเฟกต์พิเศษ ความเสียหายต่อ monster ประเภทมังกรเพิ่ม 20% แค่แรงกดดันจากดาบก็ทำร่างกายเราสั่นแล้ว ทำไมถึงเพิ่งมาใช้เอาป่านนี้ล่ะ ระหว่างใช้ได้กับใช้คล่องมันมีความแตกต่างเยอะอยู่นะ บางทีอาจถึงตายได้ ถ้าเป็นนักผจญภัยมาทั้งชีวิต การวิ่งหนีก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่ผิด สำหรับคนอื่นคงจะเป็นอย่างนั้น ตั้งแต่ที่ฉันได้เห็นนายสู้เป็นครั้งแรก ก็สลัดภาพนั้นออกจากหัวไม่ได้เลย ถึงจะต้องตาย ฉันก็อยากจะสู้กับนายดูสักครั้ง ก็ที่เขาเรียกกันว่ารักแรกพบใช่ไหมล่ะ มัวทำอะไรอยู่นะลูมิน่า รีบฆ่าเจ้านั่นแล้วจับตัวองค์หญิงมาเร็วสิ คนดูเริ่มโวยวายแล้วนะ มาจบเรื่องนี้กันเลยไหมล่ะ ถ้าฉันยอมทิ้งเด็กพวกนี้ก็จะไม่ต้องต่อสู้กับทุกคน และก็ไม่ต้องเข้าไปพัวพันกับเรื่องขัดแย้งของคนต่างโลก แต่ฉันตัดสินใจแล้ว ว่าโลกไหนคือโลกของฉัน คงจะต้องเสียใจทีหลังแน่ เพราะสำหรับฉันที่นี่คือโลกที่แท้จริงไปแล้ว โทยา ฉันตัดสินใจแล้ว บูส ลูมินา ทุกคนนี่คือการตัดสินใจของฉัน ฉันหมางใจกับอาณาจักรเจเนเรต ถ้าทุกคนเข้าข้างฝ่ายนั้นแล้วก็ ถึงจะรู้จักกัน ฉันก็จะฆ่าพวกนายอย่างไม่ปราณี เวทมนต์พายุลูกไฟน่ะมันอะไรกันน่ะ นายโกหกสินะโทยะ คุณลูมิน่าเขาเป็นพวกพ้องของนายนี่ ทำไมถึงได้ โทยะ ความจริงฉันน่ะ Guild Master เป็นแบบนี้มันดีแล้วเหรอครับ ให้พวกพ้องมาฆ่ากันเอง ฉันก็แค่อยากให้ป้าป๋าชมเท่านั้นเอง ล้อกันเล่นหรือไง ต่อให้จ่ายเยอะแค่ไหนก็ไม่มีวันไปสู้กับตัวประหลาดแบบนั้นหรอก ใช่แล้วอาณาจักรเจเนเรตไม่คุ้มให้เอาชีวิตไปเสี่ยงด้วยหรอกเว้ย รอเดี๋ยวสิ ท่านโทยะ ขอโทษด้วยนะคะ เพื่อพวกเราแล้ว ท่านก็เลยต้องฆ่าเพื่อนพ้องอันแสนสำคัญไป เอ๊ะ ยังมีชีวิตอยู่ นั่นไงข้าไม่หลงจริงๆด้วย ก็ถ้าไม่ขู่ให้ถึงขนาดนี้ ฉันอาจจะต้องล้างบางนักผจญภัยเฟนดิไปจริงๆก็ได้นี่นา ไม่เก่งเรื่องแบบนี้เลยจริงๆนั่นแหละ <laughs> พยายามแค่ไหนก็ตามแต่ ทำไปขนาดนั้นเลย แต่ถ้านายเห็นใจมันจะทำให้นาย ผิดแล้วล่ะนาทาเลีย ฉันน่ะตัดสินใจไปแล้ว ฉันช่วงชิงชีวิตบนโลกนี้ไปมาก ฉันกลับไปโลกของตัวเองไม่ได้แล้วล่ะ เพราะงั้น เพื่อมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ ฉันจะเลือกว่าจะปกป้องและต่อสู้เพื่ออะไร งั้นก็หมายความว่านายตัดสินใจที่จะเห็นใจคนอื่นด้วยแล้วสินะ ที่เหลือฉันจัดการเอง ไปรักษาพี่สาวอกตุ้มนั่นเถอะ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้เดี๋ยวตายจริงแน่ งั้นก็ฝากหน่อยนะ นาทาเลีย คุณลูมิน่ายังไม่ตายใช่ไหมครับ วุ่นวายดีแท้ ไม่ได้ขยับร่างกายแบบนี้มานานแล้วสิ ท่านนาตาเลีย ให้ฉันช่วยอีกแรงเถอะค่ะ คู่ต่อสู้ไม่ใช่ monster พวกเขาเป็นมนุษย์จริงๆ เธอรู้ใช่ไหม ท่านโถยะยอมสละหลายสิ่งหลายอย่างก็เพื่อพวกเรา เพราะฉะนั้นฉันเองก็จะใจอ่อนไม่ได้เหมือนกัน ฉันจะนำประเทศกลับคืนมาด้วยมือคู่นี้เองค่ะ นึกออกแล้วเจ้าเอลนั่น ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอเนี่ย แม่มดแห่งลูเนตทำไมตัวประหลาดแบบนั้นถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้ถึงสองคนเลยด้วย จะเป็นใครฉันก็ไม่สนข้ามานี่หมด เอาล่ะ ไปกันเถอะชา ค่ะ ท่านนาตาเลีย